นักข่าวมาแล้วนักข่าวมาแล้วเดี๋ยวเราตามบรรยากาศนี้อีกครั้งนะครับพี่น้องครับผม นั่นคือจะมีการคืนเงินนะครับพี่น้องบ่อนี้บ่อหานะครับ10,000 บาทนะครับจ่ายไปแล้ว400 บาทดูที่ว่าเขาจะคืนให้เราหรือให้คืนกับเซียนแห ราคาไหนครับพี่น้อง คนละ300ใช่ไหมฮะอ๋อครับผมเดี๋ยวเรามาตามดูดิฮะ ว่าจะเป็นยังไงครับพี่น้องครับผม บรรยากาศนี้เราก็จะถ่ายทำและดูแลเซียนแหไปตลอดจนจบแต่ละบ่อครับพี่น้องครับผมนั่นคือหน่องแลนเดอร์ทำคลิปแบบนี้ครับพี่น้องครับผม
300เนาะ
คืนไปแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับ ได้คืนไปแล้วนะฮะจ่ายไป4นะฮะคืน3นะครับค่าเหยียบน้ำ100 บาทครับพี่น้องนั่นคือของเจ๊ไรนะครับก็เป็นเสียชวนน้ำตื้นครับผม
เอามันนี่ได้เปลี่ยนได้งั้น เอาน้องบอลไล่พิรพัฒน์อ้วนน้องบอลไล่พิรพัฒน์อ้วนมาแบ่งกัน
3คนทอนมา100นะครับผมจ่ายไป 1,000 ทอน100ครับผม นี่นะน้ำใจคนไทยนะครับที่เราสามารถอยู่ร่วมกันไปได้ครับผม
ในน้ำว่ามันมีเนาะ
<laughs> ของนี้นะมันบ่มีนะพอ ของในน้ำตัวนี้เนี่ยมันไม่เห็นโผล่มาสักโตเลย ปลากระโห้ปลากระเฮก็ยังไม่เห็นเลย เฮจะห้าสักหน่อยครับผม ใครฮะ อ๋อ3คน3คนทอน100 บาทจะเซ็นชิดพระไร่รับไปครับผม
อันนี้หนอง
ครับผม
หนองมะแดงหนองมะแดงมัน4 คนนะครับเขา4 คนทีมงานเขา
4 คนกับ4 3 12
ใช่ครับจ่าย
4คน4 3 12ทีมหนองมะแดงก็จะมีช่างอานะฮะแล้วก็จะมีช่างอู๊ดนะครับแล้วก็จะมีเซียนสุบรรณนะครับแล้วก็มีสุรักษ์ครับผม สี่ท่านครับพี่น้องครับผม3 4 12ครับ3 4 12
มีผู้ใดผู้หนึ่งคนละทอนเอาที่
ติ๊กออกไปนะฮะท่านก็ ดูแลกันเต็มที่ครับผม
ตาหมอนตาเทาตาดุนใช่ไหม ตาชัย4 คนนะครับ 4 คนตาพรตาชัยตาดุนตาเทาครับ4 คนนี่
เช็คไปเรียบร้อยนะฮะ ที่ช่างอากขานชื่อนะครับเราจะคืนตามนั้นครับพี่น้องครับผม ที่แน่คือทั้งหมด25ท่านครับพี่น้องครับผม เราตามบรรยากาศไปจนถึง ท่านสุดท้ายนะครับพี่น้อง
ของเสียมนที่อยู่ เสียมนที่อยู่กับตาชิด
เสียมนตรีอยู่กับตาชิด
เอิร์ธกับอุ้มครับ
เสร็จอุ้มเสร็จอุ้ม เอิร์ธอุ้มนะเอิร์ธอุ้ม2นะครับ ครับเสียเปิ้ลครับเสียเปิ้ลครับ
เดียว
ครับ
มาพี่เปิ้ล
เราหาซื้อเรา
พี่เปิ้ลอยู่พี่เปิ้ลได้ตังค์
แล้วกับไผ่บัตร
ของนางเด้
ของ
อันอุ้มเอิร์ธเนี่ยเอาอ่างน้ำกันนี่ไปน้ำกันสามคน
สามคนแล้วอันอุ้มเอิร์ธน้องเอา
900นี่สามคนนี่900 มาก่อน100นึง
ครับ น้องอันคือภรรยาของเส้นน้องครับพี่น้องมารับแทนครับผมน้อง
รับบริจาค
รับ
เย้ตังค์มาไว้มันแรกนะ
น้ำใจคนไทย
หนาวก็ไม่ตามไปดอกหนาว
ปลามันอยู่ในน้ำไม่มี ดีนะฮะที่เขามีน้ำใจให้กับเซียนแหครับพี่น้อง
เราของหนู11ตัวใส่ก็ป้าอ้อยเอา ซื้อกระบะน้ำเขาไปล่องเพราะว่าเขามาซื้อมาแล้วมันใส่บ่เขาอะไรผมซื้อเขา
พี่เพื่อนครับนี่คน
เข้าทั่วทุกหลังทุกหลังเลยป้าอ้อย
เขาคนเดียว เขาเจ้าเดียว
เจ้าเดียว300ครับ
ผมบอกให้หา
ร้อยนั่งหา400มาไว้ทอนเป็นก็ได้
ผมเขาดีละ
นี่มันเหลือ
ใครจะแลกแบงค์พัน
น้ำสองตาแดงสองตาแดง
ใครจะแลกแบงค์พัน
ได้แลก
แบงค์พันไม่บ่จะแลกแบงค์พันให้เนี่ย นี่
ผมเขาละ
ตาแดงสองคนครับตาแดง
แดงสองคนไป600 บาท แดงนี่คนหาบ่อครับพี่น้อง <laughs> อย่าซ้ำเติมตะแดงนะทุนหัวจ๋า
บ้านเลยเด้อ
สามคนครับผมสามคนนี่เดี๋ยวผมของเจ้านี่สอง
แล้วตีกันด้วยนี่บ้านนี่
สามคนนี่ครับ
สามคนจบยังช่างง่างหมดแล้วมั้ง25 คนเนี่ย หมดแล้วครับพี่น้องกระโดดตุ้ม ไง
ครับเดี๋ยวน้องมาแดงอะไรครับตาแดง
สรุปแล้วจบนะครับพี่น้องครับผม
อันนี้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับผมยังไงขอกราบขอบคุณพ่อครับผมครับที่มีน้ำใจให้กับเซียนแหครับผมครับผมมากครับผมขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมเป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานต่อไปครับจากลาครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ